นี่ก็คือทางออก จากปราจีนนะครับ มีไฟไหม้นะควันขโมงเลยนะตรงนู้น อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงไหนอีกจุดหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ก็มี ที่จริงแล้วตรงโซนนี้ก็มี โอ้ ครับ โอ้โหมัวแต่ถ่ายรูปลืม น่าจะเป็นที่รับซื้อรีไซเคิลหรือเปล่าไม่รู้ แต่คงไม่ใช่แม่กิมลีนะ เพราะกิจการแม่กิมลีเขากำลัง คือเขาเป็นค้าส่งที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนี้เลยนะ เขากำลังจะสร้าง โกดังใหม่โรงงานอันนี้ของเขานะ คงเป็นอีกถัดไปนู่นนะ เพราะตรงนั้นเป็นรับซื้อหรือว่าที่เก็บขยะอะไรไม่รู้ ที่ไม่ค่อยจะมีระเบียบนะ ควันขโมงเลยนะครับ ไม่ใช่บ้านแม่กิมลีนะ ถัดไปนู่น เพราะว่าเป็นที่เก็บอันนี้เยอะมาก มันเยอะ เขาไม่ค่อยจัดการกับระบบนะผมว่า Fire burning โอ้ ผมก็นำเลยนะครับ ใครจะเอาอยู่แล้วเพราะว่ามันรุนแรงมากนะ ไฟไหม้ก็วุ่นวายไปหมดเลยนะครับ รถก็ชนกันตะพึดตะพือนะครับตรงเนี่ย ตรงไอ้จุดเมื่อกี้อ่ะที่ผ่านมาเนี่ย มันหน้าร้อนนะ คนก็เผาทุ่งท่าอะไรกัน เผา หญ้าเผาอะไรนั่นนะครับ มันคือสาเหตุหนึ่งเลยนะ พอลมมาเนี่ย เศษหญ้าเศษฟางที่ติดไฟมันก็ปลิว ทำให้มาร่วงตรงโซนนี้นะครับ คิดว่าความน่าจะเป็นคือจากอย่างนั้นนะ เนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย การจราจร ต้องตันไว้ไม่ให้รถไปนะครับ แบบ รถก็ชนกัน อุตลุดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ทั้งร้อนทั้งวุ่นวายเลยนะครับ พอเหตุการณ์ แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะปั่นป่วนไปหมดเลย แค่นี้ก่อนครับ